สวัสดีค่ะ เผือกนะคะ เอามาทำอะไรก็อร่อยนะคะ สำหรับคนที่ชอบเผือกอย่างเราค่ะ วันนี้เราจะนำเผือกมาทำเป็นบัวลอยแก้วนะคะ แต่ว่าตามสไตล์ของเราค่ะ ง่ายๆ ยากๆไม่ทำค่ะ เราจะใช้เผือกมาคลุกกับแป้งแล้วทำบัวลอยนะคะ ไม่ใช่แบบเอาเผือกไปนวดกับแป้งนะคะ เพราะมันยากไปค่ะ แต่ความอร่อยนะคะ ไม่แตกต่างค่ะ มาค่ะ มาทำบัวลอยแก้วเผือกกันค่ะ ส่วนผสมนะคะ ประกอบด้วย เผือก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัมค่ะ แป้งมัน ห้าสิบ กรัมค่ะ กะทิ สองร้อย มิลลิลิตรค่ะ น้ำตาล สามสิบห้าถึงสี่สิบ กรัมค่ะ เกลือ หนึ่งในสี่ช้อนชาค่ะ ส่วนผสมนี้นะคะ ก็เพิ่มเอานะคะ ชอบหวานก็เพิ่มได้นะคะ ชอบมันก็เพิ่มได้เช่นกันค่ะ หั่นเผือกนะคะ เตรียมเอาไว้ค่ะ เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หรือว่าใครชอบชิ้นใหญ่ก็ตามใจชอบนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ ใครชอบชิ้นใหญ่ก็หั่นชิ้นใหญ่นะคะ เตรียมแป้งใส่จานไว้สำหรับคลุกเผือกเวลาที่เอาเผือกลงไปต้มแล้วนะคะ เราจะนำมาคลุกกับแป้ง ทำน้ำกะทินะคะ ใส่กะทิลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ เกลือค่ะ เปิดไฟกลางค่ะ คนให้กะทิเดือดอย่าเดือดพล่านนะคะ เพราะเราไม่ต้องการให้กะทิแตกมันค่ะ ส่วนน้ำกะทิเนี่ยนะคะ ถ้าใครชอบเอ่อซดน้ำนะคะ เราอาจจะเพิ่มกะทิขึ้นอีกก็ได้นะคะ เพิ่มกะทิเราก็ต้องเพิ่มน้ำตาลด้วยนะคะ พอกะทิเดือดนะคะ เราก็จะปิดไฟค่ะ เอาน้ำใส่หม้อนะคะ ตั้งไฟ พอน้ำเดือดนะคะ ก็เอาเผือกลงไปลวกประมาณ สามสี่ นาทีนะคะ ทดลองดูนะคะว่า เอ่อ เผือกสุกประมาณไหนนะคะ เพราะว่าถ้าเดี๋ยวเราคลุกแป้งไปแล้วเนี่ย เผือกมันจะไม่สุกนะคะ พอเผือกสุกนะคะ ปิดไฟค่ะ ตักเผือกใส่กระชอนนะคะ พอเผือกสะเด็ดน้ำเราก็ตักใส่แป้งค่ะ คลุกแป้งหน่อยนะคะ ถ้าชอบแป้งหนานะคะ เราก็ไม่ต้องเคาะแป้งออก แต่ถ้าชอบแป้งบางนะคะ ก็เคาะแป้งออกหน่อยนะคะ เคาะแป้งออกหน่อยนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ ใส่บัวลอยของเราลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็คนหน่อยนะคะ ไม่ให้มันติดกันนะคะ พอสุกลอยนะคะ ตัก ตักขึ้นใส่กระชอน ให้สะเด็ด น้ำนะคะ พอสะเด็ดน้ำนะคะ ก็ตักใส่กะทิเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วค่ะ บัวลอยแก้วเผือกของเราก็เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหม ทำไม่ยากเห็นไหมคะ ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ